เคยเป็นไหม คิดมากจนเครียด นอนไม่หลับ ใจไม่สงบ คิดวนไปมาเรื่องเดิมๆ จนไม่มีความสุข บางคนคิดเรื่องอนาคต กลัวสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น บางคนคิดถึงอดีต เสียดายสิ่งที่ทำผิดพลาด คิดไปคิดมา ทุกข์ใจมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะทำยังไงให้ใจเบาลงได้ ในทางธรรมะ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกข์เกิดจากใจของเราเอง เราคือผู้สร้างความคิดและบางครั้งเรากลายเป็นทาสของความคิดตัวเอง ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของจิตและฝึกให้ถูกต้อง ความคิดที่เคยทำให้ทุกข์ก็จะไม่สามารถควบคุมเราได้ อีกต่อไป สาเหตุของทุกข์จากความคิดมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ความคิดของเรามีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรามาก ถ้าคิดไปทางลบใจก็ทุกข์ ถ้าคิดไปทางบวกใจก็เบาสบาย แต่ปัญหาคือเรามักควบคุมความคิดของตัวเองไม่ได้ ลองสังเกตดูว่า เวลาคิดมากส่วนใหญ่เป็นเรื่องอดีตหรืออนาคต อดีตแก้ไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง แต่เรากลับปล่อยให้จิตของเราวิ่งไปคิดถึงสองสิ่งนี้ แล้วก็ทุกข์ไปเอง จิตของเรานั้นเหมือนลิง ไม่นิ่งอยู่กับที่มันกระโดดไปคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ตลอดเวลา แต่ถ้าเราฝึกให้จิตสงบอยู่กับปัจจุบันได้ เราจะพบว่าความคิดที่เคยทำให้ทุกข์จะค่อยๆลดลง วิธีแก้ไขความทุกข์จากการคิดมาก หนึ่ง ฝึกสติ อยู่กับปัจจุบันเวลารู้ตัวว่าคิดมาก ให้เตือนตัวเองว่ารู้ว่าคิดมากแล้วหยุดคิดชั่วคราว หายใจเข้าออกลึกๆ หรือภาวนาพุทโธ เพื่อดึงจิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน วิธีนี้ช่วยให้เราหลุดจากความคิดฟุ้งซ่านและไม่จมอยู่กับมัน สอง แยกแยะความคิด อะไรควรคิดอะไรควรปล่อยถามตัวเองว่า ความคิดนี้มีประโยชน์ไหม ถ้าคิดไปแล้วไม่มีทางแก้ไข หรือไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยไปอย่าเสียเวลากับมัน เวลาคิดเรื่องคนอื่นถามตัวเองว่า เรื่องนี้ใช่เรื่องของเราหรือเปล่า บางครั้งเราแบกรับเรื่องของคนอื่นโดยไม่จำเป็น ทำให้ใจหนักโดยใช่เหตุให้เตือนตัวเองว่า แต่ละคนมีกรรมของตัวเอง เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ทุกอย่าง สาม ฝึกมองโลกตามจริงไม่ยึดติด พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ความทุกข์ก็เช่นกัน ไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดไป ความคิดที่ทำให้ทุกข์ก็เช่นกันเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ถ้าเราไม่ไปยึดติดกับมันมากเกินไป เวลาคิดมากให้เตือนตัวเองว่า ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่าไปจับมันแน่นเกินไป ปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนก้อนเมฆบนท้องฟ้า สรุปว่า สาเหตุของทุกข์จากความคิดมาก เกิดจากการที่เราเผลอไปคิดถึงอดีตหรืออนาคตจนลืมปัจจุบัน การจมอยู่กับความคิดโดยไม่แยกแยะ ทำให้ใจหนักและไม่มีความสุข วิธีแก้ไข คือ หนึ่ง มีสติดึงตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบัน สอง แยกแยะความคิดปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น สาม มองโลกตามจริงเข้าใจว่าทุกอย่างไม่เที่ยง สุดท้ายนี้จำไว้ว่า อย่าเป็นทาสของความคิดให้ใช้ความคิดเป็นเครื่องมือ เราเลือกได้ว่าจะคิดให้ทุกข์หรือคิดให้ใจเบา เมื่อเข้าใจธรรมะและฝึกใจให้ถูกต้อง ความทุกข์จากความคิดมากก็จะค่อยๆลดลงไปเอง ขอให้ทุกคนมีความสุข และมีใจที่เบาสบายขึ้นนะครับ